สวัสดีเช้าอีกวันที่วุ่นวายครับ วันนี้ก็เมื่อคืนเกี่ยวเสร็จนี่ ไม่รู้จะคันไหนต่อคันไหนครับ จารย์โอมมาสายครับ มัวแต่ไปคาราโอเกะเมื่อคืนนี่ เพิ่งมาถึง เกะกะอยู่คันเดียวครับ ป๋าโอม มาสายกว่าเขาเลย ติดนักร้อง เจ้าของรถ ลูกพี่ผมก็โดนมิ้มต่อย <laughs> ตาบวมหมด นี่ก็เตรียมน้ำแข็งมาให้ สวิตช์ สวิตช์ น้ำมันวันละ 7,000 ไม่พอครับ สองคันไม่พอ ดูครับ ให้ดูที่แท็กนะครับ ให้ดูที่แท็กครับ ดูครับ มันจะหนักขนาดไหน เหนียว วันนี้เพชรเจริญจะไปกับ โอ้ ไปกับไอ้หนุ่มไวไฟครับ นู่น ไปกับจัมโบ้ครับ ศักดิ์เจริญไปกับพรครับ ศักดิ์เจริญ เจอโคตรเครือเลยเมื่อวาน สองคันเนี่ย 5 ไร่ เกี่ยว โอ้โห เป็นชั่วโมงอะ เจอเครือ แล้วก็มิ้ม เยอะมาก มิ้มต่อย อัดเยอะๆ ก็ไม่ดีนะนี่ เห็นไหมเนี่ย มันจะไหลเข้าสายพาน เปียกแล้วเนี่ย เอาแม่นหญ้าเสร็จออกนะครับ ร่องเปียก วินเปียกนะ ไม่ใช่เรื่องดีนะนี่ ก็ล่อจระเข้ครับ นี่ใส่เส้นยาว ดูเบอร์ 130 มันว่าแต้มไว้ แต่ย่านไหลแต้มไว้เลย ศักดิ์เจริญครับ วันนี้ก็แยกกันครับ 40 แปลง 40 แล้วก็ 15 สองคัน